ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ด้วย
หนูหันกลับได้ตอนไหนอะ
ตอนเนี้ย
<laughs> โอเค
จะบอกว่าจริงๆหลายคนต้องงงอยู่นะครับว่าเมื่อกี้ยังผมยังคอมเมนต์เลยว่าทำไมรูปนี้พี่หนูแหม่มถึงสวยคือสวยอยู่แล้วแหละทำไมรูปนี้ถึงสวยมาก
ค่ะ
สดใสมาก
น้องฉัดค่ะ น้องฉัดจัดแต่งหน้าทำผมให้เนื่องจากว่าพี่หนุ่มแหม่มเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟัน Wonder Smile
ค่ะ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะได้รับโอกาสนี้จากยาสีฟัน Wonder Smile เริ่มแรกเลยเนี่ยคือคุณบีมเจ้าของ Product อะค่ะเขาก็ไปซื้อรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ค่ะ
อืม
ก็เอาของเนี่ยมา talk ในรายการ เราก็โอเค ก็จัดเป็นกระเช้าอย่างนี้แหละ และเสร็จแล้วก็คุณบีมบอกว่าพี่ๆเอาลองไปใช้กันนะคะ ซึ่งในกระเช้าก็มีอยู่ไม่กี่หลอดถ้าแจกคนทั้งกองก็คงจะไม่เหลือถึงเรา
ค่ะ แค่พิธีกรก็หมดแล้ว
ฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้กันคนละหลอดจริง
ค่ะ
ๆ กลับไป
ค่ะ
ก็พี่หนุ่มเอาไปลองนะคะ ก็ได้คนละหลอดคนละหลอดคนละหลอด เราก็ไม่ได้อะไรก็ งานเสร็จแล้วเราก็เอากลับบ้านเสร็จแล้วก็ไปอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
ค่ะ
ก็ไปตั้งไว้หน้าห้องน้ำไปตั้งหน้าห้องน้ำแล้วก็ใช้ชีวิตปกติอาบน้ำสระผมนอนไอ้นี่มาจากไหนก็ไม่รู้มาถามบอกแหม่มนี่อะไรฉันบอกอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไร
อืม
อะไรอ่ะเราก็แบบมันถามถึงอะไรนึกออกป่ะเพราะว่าในห้องน้ำไม่ได้มีอะไร
ค่ะค่ะ
อืม
ก็เข้าไปดูอ๋อ ยาสีฟัน Wonder Smile ป๋าลูกค้าให้มา
ค่ะ
เมื่อคืนผมใช้ แล้วเช้านี้ผมแบบผมรู้สึกดีมากเลย
อืม
เฮ้ยป๋าเดี๋ยวเมื่อวานไปนั่งดูฉันทำงานเหรอเพราะว่าเขามีตัวพรีเซนเตอร์หรือคนที่มานั่งรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เออ
เราก็นึกว่าไปจำเข้ามา
ค่ะ อ่า
คือพอมานั่งนึกอ้าวอีป๋าไม่ได้ไปกองกับเราเ
ใช่ไม่รู้
อืม
ฮ้ยมันใช้เขาบอกผมรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เราก็เลยโทรกลับไปบอกคุณบีมคุณบีมทำอะไรผัวพี่ทำอะไรผัวพี่เขาก็ตกใจกันใหญ่ว่าเขาทำอะไร
<laughs>
เราก็เลยบอกว่าเมื่อคืนนี้พี่บ๊อบบี้ใช้ยาสีฟัน
อืม
Wonder Smile มันมีอะไรเล่ามาสิว่าทำไมพี่บ๊อบบี้รู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าพี่หนูแหม่มอันเนี้ยคือแบบหัวใจของ Wonder Smile เลยนะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกดี รู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อืม
ว้าว
นี่คือความเข้มข้นของสมุนไพรทั้งหมด 12 ชนิด
ครับ
บวกวิตามินอีก 3 ชนิด เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มแบบไม่ต้องไปน้ำยาบ้วนปาก มันเหมือน 2 in 1 เลย
จบเลย
อยู่ในหลอดเดียวและอีนี่เขาก็ชอบบ้วนปากไง แล้วเวลาบ้วนปากนะ น้ำยาบ้วนปากนะกระจายกระจายไม่ว่ามดมาจากไหนก็ไม่รู้มาขึ้น
กระจาย
น้ำตามันเยอะ
เพราะว่าไม่ได้เปิดก๊อกล้างอีก
ใช่
<laughs> พ้น
ที
ใช่เราก็เลยบอกเฮ้ย
ขึ้น
อันนี้ทางสว่าง เราก็เลยอันที่เราเคยใช้มาเนี่ย เราก็เลยลองกวาดทิ้งหมด แล้วก็เลยบอกว่าคุณบีมคุณบีมส่งมาให้หนูแหม่มอีกได้ไหมเขาก็ส่งมาให้เยอะ เราก็แบบเอาตายแล้วใช้คนเดียวก็ไม่ได้ ส่งไปบ้านยายด้วย ส่งบ้านพ่อตาแม่ยายด้วย
My mom
ค่ะ
ไปกันหมดเลย แล้วเราก็บอกว่าลองใช้ แล้วก็เล่า feedback ให้ด้วย
อืม
คือคุณแม่มาดามอ่ะเป็นคนใส่ฟันปลอม
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะล้างฟันปลอมขนาดไหนก็ตามเนี่ยน้ำลายบูดหรืออะไรที่มันตกค้างอะกลิ่นนะที่มัน
ค่ะ
กลิ่น
ตกค้างก็ยังมี นางก็โทรมานางบอกนางชอบมาก
อืม
พอเราใช้อ้าวอีนี่ใช้ฉันก็ใช้ด้วยเฮ้ยมันเป็นเหมือนที่บ๊อบบี้บอกทุกอย่างเลยเรารู้สึกแล้วเราก็มานั่งดูคือชีวิตเรากินกาแฟกินชา
อืม
ยายใส่ฟันปลอมพ่อแม่และยิ่งช่วงนี้ใส่แมสคือหลังจากที่เรารู้จักแล้วเรา
โอ้ใส่แมสนี่น้ำลายบูดของแท้เลยนะคะ
ใช่ของแท้เลยคุณผู้ชมบางทีเราก็เลยบอกคุณบีมว่าคุณบีมบ้านเราชอบมากต่อไปนี้ขอเป็นลูกค้าได้ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ไปขอเป็นลูกค้าเขาบอกไม่ต้องพี่หนวดไม่ต้องเป็นลูกค้าเชิญมาเป็นพรีเซนเตอร์เลยค่ะ
อ๋อ
จริงเหรอ พี่หนุ่มบอกแค่นี้เองเหรอคุณบีมบ้านเราชอบมากเลยนะครับ
ใช่ โทษนะคะคุณพีเคคุณยังไม่ได้ลองสักเม็ดถั่วเขียวเลยค่ะทานโทษอ๋อเหรอ
ใช้อยู่ คุณบีมเอามาให้ใช้จะไม่จะบอกว่าพี่อย่างพี่หนูแหม่มกับพี่บ๊อบบี้เขาชอบกินชาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
พี่ชอบกินไวน์แล้วพอตื่นเช้ามาเนาะ
ฉันก็เล่าข้ามวายอีนี่ก็โอ้โห
<laughs> คือตอนสมัยก่อนตื่นเช้ามามันโอเคยาสีฟันอย่างหนึ่งน้ำยาบ้วนปากอีกอย่างหนึ่งแต่ที่พี่ชอบ
ปากม่วงเลย
Wonder Smile เนี่ยเพราะว่ามันอย่างที่พี่หนูแหม่มบอกคือมัน 2 in 1 มันตื่นมาแล้วมัน
ใช่
fresh
ใช
มัน fresh ตอ่น
มัน
คราบ
เช้าได้
ใช่
ไวน์คราบชากาแฟเราจัดการได้เลยเหรอคะ
ใช่
อุ้ยเลิศ
คือเดี๋ยวก่อนดูมันบอกก่อนว่าการใช้เนี่ยมันไม่ได้แบบ สีปุ๊บวันนี้รุ่งขึ้นขาวจั๊วไม่ใช่คุณต้องใช้อย่างต่อเนื่อง
อ่า
ค่ะ
แล้วเวลาใช้ขอให้ใช้เท่ากับเม็ดถั่วเขียวเนื่องจากว่ามันมีความเข้มข้นปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เราใช้ไอ้พวกนั้น
บีบล้นแปรง
แป้งเยอะแป้งเยอะบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโฆษณาพูดอย่างนี้แล้วบางทีเห็นในโฆษณาโอ้โหบีบเต็มหลอดโอ้ฉันเอามั่งเว้ยฉันเอามั่งเว้ยแต่จริงๆสำหรับยาสีฟัน
อืม ค่ะ เขาบีบล้นแปรงเลย
Wonder Smile ความคุ้มค่าอยู่ที่ความเข้มข้นเมื่อกี้หนุ่มเล่าไปแล้วว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง1หลอดเนี่ยใช้ได้ถึง500ครั้ง
อืม
โอ้
นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึง6เดือนคุณยังใช้คุณตัดหลอดคุณเอาแปรงหนูแบบทำมาแล้วหนูแบบตัดหลอดแล้วก็เสียบใหม่แล้วก็เอาแปรงเขี่ยๆวันรุ่งขึ้นใช้คือใช้จนหยดสุดท้ายแล้วใช้เป็นประจำ แล้วทุกหลอดเขาจะมีไอตัวเทียบสีอะค่ะชาร์ตแผ่นชาร์ตเทียบสีหนุ่มก็เขาก็แจกมางั้นแหละเราก็ยังนึกตอนนั้นยังนึกอยู่พอใช้ไปใช้ไปฟันที่เขามาจากคราบต่างๆคราบกาแฟคราบชาคราบไวน์ของคุณสีมันเริ่มปรับให้ขาวขึ้นขาวขึ้นตามลำดับเมื่อ
อ๋อ โอ้ยเลิ ศ
เจ๋งจริงๆ
เราใช้อย่างต่อเนื่อง
เอาบอกอันนี้ต้องย้ำนะครับว่าบีบเท่าถั่วเขียวนะ
ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่เอาถั่วเขียวใส่ไปเจ็บตาย
มีแต่พีเคนั่นแหละเขาบอกผมก็ใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวแหละพี่แต่พอตื่นมาเป็นถั่วงอก อยากจะข่วนหน้าให้
เขาเป็นสาย entertain ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะวันนี้หนูแหม่มมาเนี่ยหนูแหม่มมาพร้อมโปรเด็ดๆเลยเพราะอะไรมันเกิดขึ้นจริงกับครอบครัวเราเราไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดโอกาสนี้เอาอย่างนี้หยิบมือถือขึ้นมาก่อนเลยอันดับแรกหยิบมือนะลูกหยิบให้แม่
อืม
หลานไปหยิบแว่นให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาไว้เลยเพราะเวลาโปรแบบนี้มีมาเด็ดๆเฉพาะในรายการแบบนี้เท่านั้นปกติ1หลอดเนี่ยจะราคา490 บาท
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้หนูแหม่มมาทั้งทีแล้วก็เอาเรื่องราวน่ารักน่ารักในครอบครัวเรามาเนี่ยเปิดเผยบอกคุณบีมว่าขออนุญาตได้ไหมขอจัดโปรได้ไหมจัดเองได้ไหมคุณบีมบอกคุณแหม่มจัดเลย
ค่ะ
กัดฟันไว้นะ จัดเลยวันนี้คุณซื้อ3หลอดเราแถมให้คุณ4หลอด
เลิศ
ซึ่งราคาเต็มทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,430 บาทแต่วันนี้หนูแหม่มขอจากคุณเพียงแค่ 1,222 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ยราคาปังมาก
อุ๊ยก็ตกหลอดละ100 กว่าบาทใช่ไหมพี่
ถูกต้องค่ะหยิบมือถืออยู่ในมือแล้วแว่นพร้อมแล้วกดมาเลยค่ะ 092-563-9165 ย้ำค่ะ 092-563-9165 หรือจะ add ไลน์ก็ได้คุณผู้ชมขา at sign นะ WL Smile ค่ะต้องบอกเลย
สแกน QR code ที่หน้าจอได้เลย
ใช่
ราคาเนี้ย 1,222 บาทพี่หนูแหม่มทั้งหมดเนี้ยเป็นปีนะฮะ
ใช่คือหนูแหม่มกำลังบอกว่าโปรเนี้ย
ใช้ได้เป็นปีอะ
คืออย่าให้เฉพาะครอบครัวคุณหมายถึงว่าบ้านพ่อแม่บ้านญาติบ้านอะไรคุณกระจายกันไปแล้ววันคุณมาคุยกันพอหลังจากใช้แล้วคุณมาคุยกันแล้วคุณจะเป็นความรู้สึกเหมือนที่หนูแหม่มและครอบครัวหนูแหม่มรู้สึกเพราะฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้หยิบมือถือขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะโปรนี้มีเฉพาะในรายการนี้และตอนนี้เท่านั้น 092-563-9165 092-563-9165 หรือ at sign นะคะ WL Smile คือไม่จำกัดสายนะคุณผู้ชมซื้อได้ตลอดเลยเฉพาะในรายการนี้
ถล่มมาได้เลยถล่มมาได้เลย
ถล่ม โทรเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าโปรแบบนี้มีนานๆถึงจะมีทีบอกคุณผู้ชมว่าส่งฟรีทั่วประเทศด้วยเก็บเงินปลายทางก็ได้ไม่คิดค่าส่งเพิ่มแต่อย่างใดแล้ว
อืม
คุณขาซื้อ3แถม4ถามว่ามีที่ไหนมีที่นี่ค่ะคุยแซ่บโชว์ค่ะรีบโทรค่ะหรือว่าสแกน
อ่ะ
QR code ที่หน้าจอค่ะ
จะบอกว่าสแกน
ใช
QR code นี่ง่ายสุดนะเจ้าตัวนี้มีรับรองเครื่องหมายฮาลาลด้วยเพราะฉะนั้นใช้กันได้ทุกคนเลย
่ ใช่
ค่ะ
นั่นเองนะ7 หลอดนี่ก็2 ปีอะพี่ใช่ไหม
ไม่รู้จะคุ้มยังไงคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเราจะต้องมีเงินสำรองเพื่อที่จะไปซื้อน้ำยาบ้วนปากเป็นเพิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
เป๊กเวลาไป
แต่อันนี้ไม่ต้อง
ซูเปอร์มาร์เก็ตน้ำยาบ้วนปากนี่ต้องโกยมาเลยนะพี่หนุ่มแม่ม
อันนี้เป๊กเอาไปใช้แล้วเป็น 2 in 1 เลยคุณผู้ชมค่ะโปรนี้นะคะซื้อ3แถม4จากราคาเต็ม 3,430 บาทแต่วันนี้ให้คุณจ่ายเพียง 1,222 บาทเท่านั้นใช้กันไปเลยจุกๆไปเต็มๆเลยหยิบมือถืออยู่ในมือแล้วกดเลยค่ะ 092-563-9165 02-563-9165 หรือ at sign นะคะ WL Smile สแกน QR code หน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะโปรนี้เด็ดโปรนี้ดีอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วอัปเดตหนูแหม่มด้วยนะคะว่าคุณชอบเหมือนที่หนูแหม่มชอบหรือเปล่า
ก่อนแปลงเทียบสีสักนิดนึงนะว่าของคุณอยู่ที่สตาร์ทที่ไหน
อ่ะ ก่อนแปลงเทียบสีก่อนแล้วก็เม็ดถั่วเขียวนะมาวางบนแปลงแล้วก็แปลงไม่ใช่
ไม่แปลงเม็ดถั่วเขียวต้องยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ
บีบให้ เท่าเม็ดถั่วเขียวนั่นเองครับเอางี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าสนุกต่อกับพี่สาวและพี่ชายของผมครับที่คุยแซ่บโชว์
ค่ะ แหมอยากให้ฟันคุณงอกเป็นถั่วงอก
หลังจากดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะ
ใช่ค่ะ